แอฟ ถ่ายภาพคู่หนุ่มหล่องานนี้ทำน้องปีใหม่มีอิจฉาแม่ เป็นคู่แม่ลูกขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับคู่ของแม่แอฟทักษอรและลูกสาว น้องปีใหม่ที่เราแฟนคลับจะเห็นคู่นี้ตัวติดกันตลอด เห็นคุณแม่ที่ไหนก็ต้องเห็นคุณลูกที่นั่น แถมตอนนี้น้องปีใหม่ก็โตเป็นสาว แถมยังคุยเก่งเป็นเด็กตลก โพสท่าถ่ายรูปเก่งอีกด้วยค่ะ และแน่นอนหลายๆคนคงพอจะทราบกันดีว่าแม่แอฟ น้องปีใหม่ น้าพุธและน้าจุ๋ย มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก ตั้งแต่น้องปีใหม่เกิด น้าพุธ น้าจุ๋ยก็ดูจะเห่อหลาน แถมน้องปีใหม่ยังรักน้าทั้งสองคนเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังไม่ดีขึ้น ทำให้น้องปีใหม่อดเจอกับน้าๆทั้งสอง ล่าสุดใน Instagram Story ของแม่แอฟ ได้โพสต์ภาพคู่กับน้าพุธพร้อมแคปชั่นว่าหนูปีต้องอิจฉาแม่ พร้อมทั้งแท็กภาพดังกล่าวไปหาน้าพุธอีกด้วยค่ะ